ค่ะอาจารย์ได้ได้ยินมาว่าหน้าผากกับขมับเนี่ยคนที่มีหน้าผากกับขมับที่ดีตามหลักของโหงวเฮ้งเนี่ยจะมีสามีที่ดีใช่ไหมคะรวย
จริงๆเอ่อถ้าถ้าหน้าผากที่สวยก่อนนะคะก็คือเชิงไรผมเนี่ยนะคะก็คือต้องเป็นได้รูปสวยงามไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องหัวขวางนะคะถือว่าถ้าตามหลักโหงวเฮ้งเนี่ย
หล่อ ค่ะ ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ
หน้าผากก็คือเปรียบเสมือนท้องฟ้า
ค่ะ
ถ้าท้องฟ้ากว้างสวยวิสัยทัศน์กว้างไกล
ค่ะ
คนไหนหน้าผากแคบๆต่ำๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะก็คืออาจจะไม่ค่อยอะไรนะคะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ค่อยฉลาดเหรอครับอาจารย์
ไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ยัง
ไม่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 อ่าก็คือเขาเรียกว่าจะเรียนแบบสบายๆ
ประสบการณ์ยังไม่มากพอ อ๋อ
นะคะเหมือนเด็กๆค่ะดูได้นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เด็กคนไหนหน้าผากกว้างสวยส่วนมากคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องยุ่งนะคะเรื่องการเรียนเสาร์อาทิตย์ก็อยากจะเรียน
อ๋อ
อืม
ดนตรีอยากเรียนภาษาอังกฤษอยากจะเรียนเลขคณิต
ค่ะ
แต่เด็กที่หน้าผากแคบๆต่ำๆเออเรียนแค่นี้เสาร์อาทิตย์ไม่อยากขนขวายละ
อ
อ๋อ
นะคะแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าจุดไฮไลท์นะคะในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองค่ะ
ืม ค่ะ ค่ะ
นะคะใครจะได้สามีเลี้ยงแบบโต๊ะจีน
ค่ะอาจารย์
บุฟเฟ่หรือค็อกเทลนะคะก็ดูตรงขมับตรงช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
ครับผม
คือ
โทษนะคะถ้าถ้าเป็นของคุณหมอก่อนดีไหมคะขอ
อ่ะครับ
ค่ะ
ขอคุณหมอเป็นพรี
ตายแล้ว
ค่ะ
เซนเตอร์
ทุกคนจะรู้ความลับคู่ครองของผมนะครับ
นะคะของคุณหมอโทษนะคะขมับคุณหมอตรงช่วงนี้เนี่ยกว้างแล้วก็เต็มด้วย
ค่ะ
นะคะก็เปรียบเสมือนในเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งนะคะก็เรียกจุดคู่ครอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
จะได้คู่ครองที่ดี
อืม
คู่ครองที่ดีก็คือเหมือนกับดูแลเอาใจใส่ไม่ใช่คู่ครองแบบดีคือร่ำรวยเป็นเศรษฐีไม่ใช่นะคะคือเขาเรียกว่าจะเป็นเพื่อนกันในยามที่เราเหมือนกับมีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจเนี่ยนะคะก็คือจุดของคู่
อืม อืมครับผม
ค่ะ
ครองที่มีความเป็นห่วงเป็นใย
ค่ะอาจารย์
นะคะก็ถือว่าของคุณหมอเนี่ยถ้าโดยตามหลักจริงๆก็คือขมับเต็มแบบนี้เนี่ยคู่ครองจะเลี้ยงแบบโต๊ะจีน
ค่ะ อ๋อ
ยิ้มแก้มปริเลยครับ ยิ้มไม่ลงจริงครับโอ้โหดีใจ
แต่ถ้าของคุณคุณโปเป้อาจจะบุฟเฟ่นะคะนิดนึงก็อาจจะเป็นลักษณะของบุฟเฟ่ก็ได้
ค่ะ ตายแล้วอ่ะ
บุฟเฟ่ก็ยังดีนะคะยังยังมีเขาเรียกนะคะจิ้มกินนะคะก็ยังมีโต๊ะให้นั่งแต่ค็อกเทลไปไงฮะ
ค่ะอาจารย์ดีกว่าค็อกเทลใช่ไหมคะ ค่ะ ต้องยืนค่ะอาจารย์
จิ้มแล้วก็เดินอย่างเดียวเลยนะคะในในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยหน้าผากกับขมับเนี่ยมีส่วนที่สำคัญมากเลย
ค่ะ อุ๊ย
นะคะ
คุณหมอคะก็อยากได้โต๊ะจีนค่ะคุณหมอคุณหมอช่วยได้ไหมคะ
คือในในหลักการทางการแพทย์นะครับหน้าผากเนี่ยถ้าจะสวยงามเนี่ยมันต้องไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วก็อ่าที่สำคัญครับมันจะต้องไม่มีร่องกระดูกทำให้ดูเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขมับก็เช่นกันครับการที่ขมับมันแห้งมันไม่มีเนื้อเลยเนี่ยก็ทำให้ดูเหมือนกับ ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่สบายนะครับทำให้ดูมีอายุนะครับเราก็สามารถที่จะอันดับแรกครับเราใช้สารลดเลือนริ้วรอยก่อนนะครับลดเลือนริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงอารมณ์ก่อนนะครับพอริ้วรอยไม่มีแล้วเนี่ยหน้าผากก็จะดูเต็มดูอิ่มขึ้นแต่ถ้าใครยังมีพวกร่องกระดูกหรือว่าขมับยังไม่ค่อยจะเต็มมากนักเนี่ยเราจึงใช้สารลดเลือนริ้วสารเติมเต็มนะครับเติมเข้าไปให้เต็มแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเทคนิคการเติมบริเวณหน้าผากกับขมับเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดเล็กๆเยอะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดรอยเขียวช้ำจะเยอะมากเลย
ค่ะ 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 อืม
ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็มักจะใช้เทคนิคการใช้เข็มทู่เข็มทู่คือเข็มที่เวลาจิ้มผิวแล้วผิวไม่เป็นแผลนะครับ
อ๋อ
อ่าสอดเข้าไปใต้ผิวเพื่อให้อ่าป้องกันอันตรายที่จะอาจจะเกิดจากเส้นเลือดครับผม
ค่ะ แสดงว่าจากคุณหมอแล้วเป้มีโอกาสที่จะได้โต๊ะจีนค่ะ